เรื่องราวการก่อตั้งประเทศอิสราเอล เริ่มต้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อประชาชนชาวยิวจำนวนมาก ต้องการสร้างบ้านเกิดใหม่ ในดินแดนที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษของตน นั่นคือดินแดนปาเลสไตน์ ความหวังนี้ได้รับการสนับสนุนจากการประกาศของอังกฤษในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ที่เรียกว่าบัลฟัวร์ประกาศที่รับรองการตั้งบ้านของชาวยิวในพื้นที่นี้ ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด สหประชาชาติได้เสนอแผนการแบ่งดินแดนระหว่างชาวยิวและชาวอาหรับ แต่ชาวปาเลสไตน์และประเทศอาหรับปฏิเสธแผนนี้ ส่งผลให้เกิดสงครามในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ระหว่างชาวอิสราเอลและประเทศอาหรับรอบข้าง หลังจากชัยชนะของอิสราเอลทำให้ประเทศอิสราเอลก่อตั้งขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่แปด ความขัดแย้งยังคงเกิดขึ้น ตั้งแต่การย้ายถิ่นฐานของชาวปาเลสไตน์ไปจนถึงสงครามและการโจมตีที่ต่อเนื่อง ซึ่งนำมาซึ่งปัญหาความขัดแย้งในดินแดนที่ยังคงรุนแรงจนถึงปัจจุบัน อิสราเอลและปาเลสไตน์ยังคงอยู่ในวงล้อแห่งความไม่เข้าใจและการต่อสู้ เพื่อหาทางสู่สันติภาพที่ยังไม่เห็นแสงสว่างในเร็ว